สวัสดีค่ะ งานมหกรรมพืชสวนโลกซึ่งจะจัดให้มีขึ้นที่เมืองอัลมีเรอแห่งนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกวันทุกวันแล้วนะคะ อีกไม่นานเลย คือวันที่ 14 เมษายนก็จะมีพิธีเปิด แล้วก็งานจะมีถึงเดือนตุลาคม ช่วงในหลายเดือนเลยด้วยกัน ในวันนี้นะคะพิเศษมากเลยในอัลมีเรอ ตอนนี้ก็จะมีคนเริ่มถามแล้วนะคะว่าอัลมีเรอมีสถานที่ที่น่าชมที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ อาจจะเป็นด้านร้านอาหารก็ดี นวดไทยก็ดี สถานที่น่าดูน่าศึกษา ดิฉันก็จะพยายามรวบรวมให้นะคะ มีไปมาหลายที่แล้ว ซึ่งว่าถ้าท่านสนใจ ในจุดไหน สิ่งไหนอยากที่จะไปดูนอกจากที่ว่ามาเที่ยวชมงานสวนโลกนี้แล้วก็สามารถที่จะไปได้ ถ้าเผื่อว่าท่านชอบกล้วยไม้นะคะ และอันนี้ดอกโตๆนะคะ ก้านใหญ่มากเลย แล้วมีอยู่ก้านหนึ่งก็มีดอกต้อง 30 กว่าดอก โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ เชิญติดตามคลิปนี้ได้นะคะ ของสวยของงาม งามจริงๆ ก็คือดอกกล้วยไม้มีหลากหลายสี ที่ฟาร์มของคุณหนิงนะคะ หรือว่าคุณหนิงเป็นเจ้าของในส่วนหนึ่ง <laughs>
หุ้น 1% ค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ต้องขอบคุณมากเลยที่วันนี้ได้ให้เข้ามาชม เพราะว่าก็เนาะ บางทีมาแล้วดอกกล้วยไม้อาจจะไม่มีหรืออาจจะมีน้อยหรือยังไงอันนี้ก็ตัดไปเยอะแล้วนะคะและเห็นว่าก้านนี่ใหญ่และสวยและดอกโอ้โหแบบ สวยงามจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย อยากจะให้ดูสีเขียวนะคะ จะมีอยู่ก้านหนึ่งซึ่งว่าเขา ยาวกว่าของคนอื่นเลยนะคะ ต้องมาดูทางนี้ค่ะ นะสวยมากเลยเห็นไหม เนี่ย ปกติแล้วก้านก็จะยาวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็จะมาเดินเดินดูจะมีก้านนี้นะคะ ดึงได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อโอเค อยากให้เห็นจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาไม่เหมือน ช่ออื่นเลยค่ะนี้ยาวมากนะคะ
โอ้
ถามคุณหนิงบอกว่าทำไมมันยาวกว่า ต้นอื่นๆหรือก้านอื่นนี่ก็เป็นเพราะว่าตรงนี้เขาอาจจะได้รับสารอาหารเนาะ
หรือว่ากอเขาสมบูรณ์
ที่ว่าดี ใช่แล้วดูซิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20อาจตีไป30นะคะ เพราะว่าตรงช่อข้างบนนี้ยังมีอยู่ 2ดอก
โอ้ ยังไม่บาน
ค่ะ สีไหนคะที่ว่า ทนมาก
มีสีนี้ค่ะ
สีม่วงม่วง
นี่ สีนี้ก็ทน
ค่ะสีนี้ทนสีเหลืองก็ทนเนาะ
สีเหลืองก็ทน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว จะมี สีเขียวอีกพันหนึ่งมาตรงนี้
อ๋อค่ะ
นี่เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เขียวเหมือนกันแต่คนละพันธุ์แต่
อ่าอยู่ตรงโน้น
นี่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดพวกเราดูผิวเผินก็เฮ้ยเหมือนกันแต่จริงๆไม่เหมือน
อืม อ๋อค่ะ
เห็นไหม
อ๋อไม่เหมือนจริงๆเหรอ
ไม่เหมือน
ว้า และอันนี้จะสั้นกว่า
ไม่ ดูที่ดอก เพราะว่ากลีบเขาจะกลมๆอีกอันหนึ่งกลีบเขาจะแหลมๆใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ปะ
โอ้ยนี่ดีมากเลยแล้วเห็นแล้วเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
แต่พวกเราดูนะเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ